อ่ามาขนหญ้าของเมื่อวานนี่จ้ะที่ว่าทำถากๆไว้แล้วยังไม่มีเวลาเก็บเนาะวันนี้เราก็ก่อนจะไปไหนมาไหนก็ต้องมาทำให้สะอาดก็จะไม่ใช่อะไรเพื่อนบ้านเขาขับรถผ่านไปผ่านมาอ่าอยู่ข้างล่างนู่นเกรงใจเขาอายเขานะจ๊ะแต่เขาหาว่าคนไทยแบบอ่าสกปรกอะไรอย่างนี้จ้ะนี่เอามาทิ้งตรงนี้นะคะเนี่ยเทเลยจะดึงรากเลยจ้ะมาเทตรงนี้เลยจ้ะอันนี้เป็นหญ้าที่คุณสาตัดเมื่อวานเนี่ย เห็นบ่หญ้าคุณสาตัดเมื่อวานนี่หอมหอมพี่น้อง หอมที่หอมกลิ่นหญ้าเวลาเขาตัดใหม่ๆหน่อยไหมนี่เขาจะเทให้เต็มให้เต็มให้เต็มอันนี้เลยนี่อันนี้รู้ไหมคะ ว่าคืออะไร แต่ไม่บอกหรอก <laughs> เวนตลิตสวัสดีครับ สวัสดีค่ะเฟิร์ส <laughs> มาพบมาพ่อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับพ่อกับแม่เอ็มม่อีกแล้วจ้ะ
สวัสดีจ้า พาเด็กมาเล่นทะเลแล้วจ้าอ่ะเอ็นแพะ <laughs> เอาเอาเอาเฮ็ดน้ำเฮ็ดเล่นสวนอยู่ดีๆพี่น้อง
ได้ได้ได้
ก็คือตั้งใจจะมาเล่นทะเลอยู่แล้วล่ะ แต่กระบอกเอ็มม่าว่าเดี๋ยวแม่ไปทำสวนแป๊บนึงนะหรอกเพราะว่า
โอเค
ถากหญ้าไว้เมื่อวานนี่เนาะยังไม่มีเวลาเก็บจ้ะเราเลยโทรชวนอัน
Hvorfor kjente jeg
ซูบาสเตียนมาเล่นน้ำ จ้ะ
at det var liksom
ผู้บ่าวโอ้ไม่ใช่ผู้บ่าวเพื่อน
Så blei
เพื่อนมาเล่นด้วย
blei
เดี๋ยวจะให้คุณตาไปเอาอันไปเอาเรือยางมาก่อนพี่น้องเรือยางมาให้เอ็มม่ากับซูบาสเตียนกิน เอาน้ำแข็งเนี่ยเอาน้ำแข็งมาด้วย ใส่น้ำโค้กให้คุณสาก่อน เพราะว่าคุณสาเพิ่นการม่านซ่อมมาเฮ็ดอีหยังอยู่เรือเพิ่นนี่แหละจ้ะพี่น้องอยู่น้ำกันไงว่าตรงนั้นก็มีผู้ใหญ่อยู่ไม่เป็นไรหรอกเอ็มม่ากับซูบาสเตียนอยู่ตรงนั้น ไม่อันตรายหรอกเพราะว่าน้ำบ่ได้เลิกบ่ได้บอกให้เขาไปเลิกแล้วก็น้ำมันเย็นพี่น้องเขาไม่กล้ามาเอาน้ำมุดหัวหรอก <laughs> อาจจะเต็มที่ก็แค่เข่าแค่นั้นแหละอืมมีสาวซ้ำน้อยใส่บิกินี่น้ำแต่ว่าถ่ายบ่ได้พูนเฮ็ดอีหยังเนาะซ่อมเรือแล้วว่าแอบคุยโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์นั่นนี่ไปดูก่อนโอ้เมียระบายโอ้ยเลี้ยวง่ายบ่เนาะห้อนที่ตายยังได้ใส่เสื้อแขนยาวมาเห็นงาน คุณสาก็ได้บ่เลี้ยวง่ายดอกพี่น้องเลยอย่างน้อเอาอย่างให้กันเบิ่งร่างของน้ำติฝรั่งรักทายฝรั่งก่อน ไปดูเด็กก่อนฝรั่งเพิ่นคุยกันก่อน เอาน้ำยาอัน น้ำยาล้างเรือหรืออย่างขัดอะไรอย่างดีเถอะมาให้กันพี่น้อง มันไม่ใช่อะไรที่ผู้หญิงชอบเนาะแบบนั้นอ่ะ เราก็ไปดูลูกดูหลานดีกว่า แดดออกแดดออกเมื่อกี้ลมได้พี่น้อง มือนี้ตอนนี้บ่ลมใครแน่ กลัวถ้าเกิดว่ามาแล้วแดดออกแต่มีลมมันก็ว่ายน้ำไม่ได้เด้ที่นอร์เวย์น่ะหนาวเลยแหละ น่ะสาวซ้ำน้อยมันใส่สุด บิกินี่เมื่อกี้เพิ่นหนาวละ ขึ้นมาห่มแม่ก็เอา แม่มากเอาผ้าห่มมาให้ ซูบาสเตียนกับเอมม่าอยู่คนละอัน เพราะเวลาเราขึ้นมามันจะหนาวเลยเด้ต้องห่มผ้าห่ม ขึ้นมาจากน้ำอะ เจ้าเห็นว่าพี่น้อง เย็นแห้งแห้งน้ำแหม เบิ้งสิเบิ้งอัน ซูบาสเตียนคาโซดาร์ฟุตดิน ฟุตดินโซเวลิคัลบรีรูสโนบิตาฟาราเกเอมาเอออยู่พุทธพี่น้อง คือแบบมันเย็นแห้งแล้วฝรั่งขาวๆมันบ่เย็นจนแบบ ดูบาท่าก็ได้เบิ้งบาท่าก็ได้นะพี่น้องคือมัน เย็นมากน้ำอ่ะแม่เอมาก็ว่าป๊าดสุดลงไปอาบได้จังไง
Jeg er, jeg er redd at det er en krabbe under steinen, og så, kom, og så kommer det og klatrer opp.
อื ม โอ้เย็นเย็นเย็นพี่น้องเย็นขาอยู่ได้บ่ดนเด้อนมาทายให้หอยให้เบิ้งหอยขม
Mia, jeg må Mia, hei Mia.
ไม่อยากให้แม่อะไรคนช่วย ยังงยังงยังง
Mia, forsiktig.
ยังง อ๋อยังยังยัง
Jeg bare Oh.
อืม หอย น้ำทะเลลด
Vi skal ikke ha med
เราก็ต้องเก็บหอย แต่วันนี้หยุด
Skal du bruke den?
วันนี้หยุดไม่เอาหอยค่ะ
Um, nei. Man, man, man
เหนื่อยแล้วเอาไปก็ต้องไปต้ม พักแป๊บหนึ่งพักวันหนึ่งที่จริงก็อยากหาอยู่ได้พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ <laughs> มันเห็นแล้วมันอดไม่ได้เนาะมันอยากหาไหมเนี่ย
Det er bare varmt for meg da jeg ser liksom.
ตอนนี้กำลังถึงสะโพก แต่ยังไม่ถึงเข่าแต่ว่านซูบาสเตียนมุดไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> มุดแล้วรอบหนึ่งพี่น้อง วันนี้บกล้ามุดมัน มันหนาวเนาะ นี่แหละที่นอร์เวย์พี่น้อง บางทีหน้าร้อนนะขนาดร้อนๆอากาศร้อนๆแต่ลงไปน้ำก็คือเย็นมากก็ต้องรีบขึ้นมาหน่อยไหมอืม ขนาดมีแดดได้หมายหมายถึงไม่ใช่วันนี้นะ วันถ้าเกิดว่าอุณหภูมิยี่สิบกว่าองศาคือร้อนมาก
Du blir med
แล้วก็แดดแล้วก็ไม่มีลม แต่ก็คือต้องขึ้นมาได้พี่น้องก็ไปอยู่โดนบ่ได้มันร้อนแห้ง <laughs> เออมันหนาวแห้ง พูดคุณสาเหตุเรืออยู่พุ่นบอกว่าให้ไปเอาอันฟลามิงโกแบบที่นั่งมาให้ลูกอะเออเออฉันจะย้ำเลยว่านั่น คุยกันดังได้ฝรั่งก็ได้ เนี่ย คุณสาเพิ่นมาทำความสะอาดเรือ แล้วก็มา มาอย่างเกาะมาสอบมาอย่างบางอย่างอันนั้นก็ เพื่อนรู้จักกันจากพี่น้อง ว่าคนไทยเว้าดังเด้อฝรั่งก็เว้าดังคือกันนั่นแหละ เป็นบางคนเนาะ เจ้าเบิ่งหอยแมงภู่แล้วสะอ้อนสะอ้อน อยู่ใต้นนใต้ มองน้ำทางน้ำสีน้ำเงินสีขาวเต็มหมดเลย อันนี้ก็เป็นแคมปิ้งเนี่ย อากาศ ถึงจะไม่ดีแต่เขาก็นั่งข้างนอกกันบ่เห็นมันนะ รถบ้านอันเนี้ยรถบ้านสองคันนะสามนั่นนะเดี๋ยวสามคัน เขาก็มาเช่านอน เช่าสถานที่จอดซื่อๆนะแม่ นี่ก็ ท่าเรือ พูนตรงที่แม่เอม่าหาหอยแครงพูนอยู่ทางพูนหาหอยแครง ตรงนี้อยากมานั่งมากแต่ไม่ชอบเห็นบ่ อึนกมีทุกทุกฤดูกาลหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าใบไม้ ผลิหิมะร่วงมีเบิดเพราะอะไรถึงมีเพราะว่ามันจะไปเอาอาหารอยู่ใต้ทะเลเนี่ยพี่น้องมากินเนี่ย <coughs> ระหว่างนั้นนี่มีทั้งก้ามปูก้างปลาเนี่ยเห็นบ่เหยียบบ่ได้เพิ่นเขามาจิกจิกจิกกินอยู่เนี่ย ไม่เล่นน้ำแล้วจะไปเล่น ของเล่นต่อแล้วพูนทางพุ่นพอดีวันนัดสามาจ้ะ วันนัดสามาเพิ่มสองสาวหนึ่งหนุ่มที่เนี่ย ไปเล่นของสถานที่เล่นตรงแคมปิ้งเนาะ Ja, hvis du vil. Vil du bade?
Men skal dere være her, da?
Ja, dere skal være her og så begge to. Men det skal bare bade eller ikke? Vet ikke.
Sebastian, det er om å gjøre å sitte i rumpa! Ok, alle sammen? Ja. Ok. En,
โอ้ยค่ะ เด็กน้อยยังไม่อยาก กลับบ้านเลยพี่น้องคือเรานั่งนานๆเนาะ มันไม่มีแดดแล้วก็หนาวได้ปะนี้เด็กน้อยเขากระโดดสปริงบอร์ดไปกับบ่หนาวได้ เรือบรรทุกสินค้า ส่งของมาจากไทยหรือเปล่าเนาะนี่ <laughs> เนี่ยอันนี้ก็เป็นที่สำหรับรถบ้านหรือว่ารถแคมปิ้งลากจากพี่น้องเขาก็มาจอดเทียบตรงนี้นะให้คนเช่าสถานที่ไว้เนี่ย หาเลาะก่อนหนาว เด็กน้อยมันก็กระโดดอยู่มันก็บ่หนาวแล้วแต่เราคนโอ้ยไม่ใช่คนแก่ปะคนอายุเยอะ <laughs> มันก็ร่างกายไม่ทนทานแล้วเนาะถึงจะมีไขมันเยอะก็ช่วยอะไรไม่ได้มันหนาว เรามานั่งรถแทรกเตอร์เล่นดีกว่าซุ้มเขาเจ้ารถบ้านรถอ่าบ้านเคลื่อนที่นี่สงสัยย่างอะไรพี่น้องหอมหอมอืมคนก็หิวข้าวแล้วมันหอมอีหลีนี่อืมอยากให้กลิ่นเข้าไปในกล้องได้จังเลย แต่ก่อนรถเนี่ยเขาให้นั่งได้เด้ ทีนี้เขามาให้โชว์เฉยๆแทรกเตอร์สีชมพูมัน แทรกเตอร์สีชมพูงามบ่
Money, money, money.
พังแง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 
Nei, Sebastian, stopp!
Det eller ikke lov to personer da?
Jo, nei, stopp!
Vil ikke skli da, Sebastian?
Hæ?
Opp på skli ned, vil ikke, eller bort?
Hæ, taket?
Eller bort det?
Vanessa, sa du akkurat
เปียกหรือเปล่า
Jeg kommer dette!
Da prøver jeg kan hin.
Ja.
Wow. Greier ikke gi det litt tung.
Ikke så.
Ja, det er tung for meg, hva det kan meg der med.
Wow!
Forsiktig.
Å, det var tungt. Men det var enkelt å gjøre med det her.
Jeg bare en.
Back to the house.
Sebastian. <laughs> เอาลงมาแม่ อันนั้นเขาจัดวันเกิดหรือเปล่าเอมม่ามีลูกโป่งอ่ะ เอาลงมาแม่ เอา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 เฮ้ยอย่าเอ็มมาเฮ้ยอย่าลงมาลงมาไม่จับหรอกอ่ะเอ็มมาตดตดระยานหมูมันได้ยินหมูเพื่อนน่ะไม่ได้ยินหรอกเอ็มมาว่าแม่อย่าบอกเพื่อนนะว่าเอ็มมาตดโอ้ยน่าเกลียดมาก
Jeg skjønner ikke.
น้ำทะเลลดแล้วจ้ะพี่น้อง พาเด็กน้อยมาเล่นทะเลต่อ แต่ว่าสุบัสเตียนนะกลับไปอาบน้ำก่อนว่าหนาวว่าสั้นเพราะว่าจะไปนอนกับเอมม่านี้ว่านัสสานะอยากว่ายน้ำก็เลยให้เอมม่าว่ายเป็นเพื่อน เพราะว่าแม่เอมม่าก็จะกลับไปบ้านไม่ได้เพราะว่าโทรให้เอมม่าโทรว่านัสสามาเล่นน้ำก็ต้องดูแลเขานะจ๊ะพี่น้องจนกลับพร้อมกันพุ่นละอย่างน้อยอันนี้เนาะสาหร่ายอะไรเนาะแปลกๆสวยๆดีสาหร่ายทะเลแหนแหนแหนหน่อยแหนยังคืองามแท้ปลาดาวปลาดาวน้อยไล่หลายนี่ปลาดาวปลาดาว ระวังล้มนะลูก
Og nå
Ja.
Det kan jo hende at hun skal snakke med deg litt i dag òg.
Ja. Litt. รู้อีกได้ลิต อันใส่รองเท้าจะกลับแล้วจ้ะพี่น้องเนี่ยแม่มาจะไปส่งวนัสสา
Cute. I'm hot.
วนัสสามทุ่มหนึ่งแล้วนี่ทุ่ม
I'm everything you're not.
หนึ่งแดดออกยังมื้อแรงทุ่มหนึ่ง ส่งวนัสสาวนัสสา จะกลับเอ็มมาก็จะไป
We are cute.
กลับแล้วกลับแล้ว
We are hot. We are เอาไปส่งเอ่อวานัสซามาแล้วแล้วก็ แล้วก็เราจะไปรับเอ่อเซบาสเตียน
อะบาลาอินนะเดอิสโกคุกกับโรเชน รับเด็กน้อยมาแล้วจ้ะ จะมานอนด้วยกันแล้วก็แม่เอมม่าก็จะต้มหอยหอยไปหามาเมื่อวานหอยแครงแล้วก็วันก่อนหอยแมงภู่จ้ะ ล่างแล้วก็ชิมาต้ม นี่สถานที่ต้มฮะ
Kan vi lage sånn eh, sopp?
สถานที่ต้มหอยตรงนี้จ้ะ ก่อไฟเสร็จแล้วก็ได้เวลาต้มหอย กินแรงเลยพี่น้อง ต้มสองหม้อจ้ะ ต้มสองหม้อ เพราะว่ามัน มันเยอะอยู่เนาะถังหนึ่งหม้อหนึ่งบ่พอหรอกจ้ะ รอน้ำเดือด อ้าปากเสร็จแล้วก็สุกจ้ะ หอมหอมควันไฟ อืมควันไฟอัน บ่เป็นจีหอยนะต้มหอย <laughs> ต้มหอยจะใช้คำว่า ลวกกับบ่แม่นเนาะจ้ะนึ่งก็ไม่ใช่มันเลยจะให้เบิ่ง นี่หอยแครงเราเสร็จแล้ว แม่มากก็จะแกะใส่นี่แล้วจะไปล้างทางใน ที่จริงแกะข้างในก็ได้แต่ว่าต้องนั่งเฝ้าหอยแมงภู่น้ำจ้ะ คุณนะเอ้ยพี่น้อง กินกันเนอะ อืม ยังไม่ตายน้อยหนึ่ง ต้องไปล้างก่อน อืม หวานหวาน หอยจะสดใหม่ๆเนาะจ้ะพี่น้องหวาน อืม หอยต้มอันนี้ อืม ฮะ อ๋ออยู่ในกระเป๋าแม่นั่นแหละ อืมกระเป๋าแม่ เห็นบ่ เสร็จแล้วมันบ่ได้หลายได้พี่น้องหอยแครงอัน หอยแครงเต็มถังอ่ะ เนาะ ถังนี้บ่เหรอ เออถังนี้แหละ หาเมื่อวานเนี่ยไม่ใช่ถังนั้นถังนั้นถังทั้งใหญ่ทั้งยาวเต็มถังนี่ก็ได้นี่แหละจ้ะพี่น้องเนี่ย <laughs> ได้เท่านี้แหละส่วนหอยแมงภู่อันนี้ก็สุกไปแล้วหม้อหนึ่งมีสองหม้อจะหอยแมงภู่เนี่ย อืมเหลืออยู่น้อยนึง เพราะว่ามันล้นเนาะก็จะต้มรวมกันกับหอยจุ๊บหอยขมนะ เนี่ย หอยขม ต้มอีกหม้อหนึ่งก็แล้วได้จ้ะ โอ้ย ต้ม ให้เบิ่งเด้องามบ่งามงามเพราะว่าอันนี้ต้มพอดีนะพี่น้องต้มให้สุกไม่ให้แบบนานนะถ้านานมันก็จะเปื่อยเวลาเราล้างอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบชิ้นเล็กชิ้นน้อยเละไม่สวยนะ ท่านี้พอดีงามเลยเห็นปะ สวยมากเนี่ย สวยสวยพอดีสวยเลย ส่วนอันนี้แม่เอมาชิมไปแล้วสุก สุกพอดีเลยกินก็ได้ว่าแล้วก็ได้ ชิมแล้วล่ะแต่ว่าสิกินอีก อืมเหมือนไหม ใครว่าเหมือนมั่ง <laughs> เออ อืมแซ่บไปอยู่พี่น้องอืมสดๆเนี่ยอร่อยอ่ะ มา โอ้ยน้ำจิ้มสามรสเนาะนะ ให้ดูค่ะ <laughs> อย่าคิดลึกเด้ออันนี้มีขนด้วยจ้ะเราต้องไม่กินขน อืมเอาขนทิ้ง อืม ที่เอามันไปย่าง เอาแข้งไปล่างก่อน อันนี้ให้ดูน้ำแรกด้วยจ้ะจากที่ล้างแล้วหอยแครง คือมันล้างยากมากเด้พี่น้องไม่ใช่เหมือนบ้านเราเด้ลวกแล้วก็ล้างล้างหน่อยนึงแล้วก็ลวกแล้วก็กินได้มันบอนี่บอได้จ้ะน้ำแรกคุณ คือมีแต่ทรายด้วยนี่ อืม ทราย ทรายทั้งนั้นเลย ไม่รู้ว่าบ้านเรามันอาจจะเป็นหอยแครงที่โคลนหรือเปล่าเนาะมันก็เลยแบบ แค่แช่น้ำสองสามสองสามชั่วโมงกะก็คือโอเคแต่อันนี้มันไม่ใช่โคลนนะมันเป็นหอยแครงอยู่ในทรายหรืออยู่บนทรายนะไหมพี่น้องเนาะเออกว่าจะได้กินให้ให้ดูน้ำอันนี้แค่น้ำแรกด้วยนี่เด้อ น้ำแรก
Bruk ikke Vent, da. Vent, la meg søke på, la meg søke.
ทำอะไรกันน่ะ
Hei.
ไฮ
Spille.
สวัสดีค่ะโอ้เล่นเกมกันเหรอสคูสลีได้คอสปีสดัสปีสขนม อืม
M M J
ล่างหอยอัน
E D
ได้ได้ห้าน้ำแล้วพี่น้องหอยแครงเดี๋ยวต้องลงไปข้างล่างไปดูหอยแมงภู่ว่ามันสุกหรือยังหม้อที่สองนะ
Jeg visste her.
เสร็จแล้วจ้ะสิบน้ำพี่น้องสิบน้ำพอดิบพอดี รอบนี้ทรายไม่ค่อยเยอะถ้าทรายเยอะต้องสิบกว่าน้ำนั่น แล้วก็แจ่วมากินแจ่วเด้อ มาจิ้มน้ำแต่ว่าแม่เอมาจะต้มอีกรอบนึงเพราะอะไรจะใส่หอมตะไคร้ ใส่ใบมะกรูดตะไคร้ข่าจ้ะ ข้าวเหนียวก็นึ่งอยู่ว้าวกินข้าวน้ำกันเด้อ มาเติมน้ำมันก่อนจ้ะพี่น้อง เติมสองร้อยสี่ลิตรละ เท่าไหร่วะแปดลิตรเนาะ ลิตรละยี่สิบสอง เจ็ดสิบเก้าแพงอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าพรุ่งนี้ต้องมีธุระไปทำ พรุ่งนี้จะมีธุระก็เลยมาเติมก่อน ที่จริงนะอยากซื้อของอยู่ร้านค้าอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าคือมันเหม็นคาวมากเวลาเรานึ่งหอยเนาะ เหม็นไปทั้งหัวทั้งหมวกทั้งอย่างคือเหม็นหมดเลยนะก็เลยบ่กล้าไปซื้อจ้ะ นี่เนี่ย สุกแล้วจ้า หอยแมงภู่อ้าปากจงป่องจงแป่งแล้ว เนี่ย อันนี้ก็หอยขม โอ้ยโอ้ยลืมไปว่าหอน หอยขมหอยจุ๊บจ้ะ สวนหอย หอยตลับได้น้อยนึงแม่มาจะดองใส่น้ำปลาโน้นอยู่ทั้งผุนล่างอยู่มาแล้วมา พอเอาขึ้นไปบนบ้านสุกแล้วล่ะ ไฟกับสิเบิดแล้ว นอนเด้อขนาดเด็กนอนเนี่ยนะแกล้งรับเพราะว่า เอ็มม่าพอได้ยินเสียงแม่เปิดกล้องติดติดติด เมื่อกี้ได้ยินเสียงบอกเพื่อนว่าไปไปเราแกล้งนอนเราแกล้งนอนว่าสันแม่นว่าเอ็มม่า อะตะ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 เซบาสเตียนอะตะอะตะอะตะ Godnatt da, Sebastian. Nej, du är ikke trøtt. Jeg hører du snakker med Emma i stad. Emma, at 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 จับนมมันดีกว่าเนี่ยโอ้นึกก็ได้ ยิ้มหน่อยโอ้ หอมแก้มก่อนนะงั้นนะน่า <laughs> คุณนัดนะคะ คลิปนี้ก็พอสำนี้เลยนะจ๊ะพี่น้อง แม่มาจะนอนแล้วเกือบตีหนึ่งแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆด้วยจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์จ้า